ตะลุยสวนทุเรียนเชียงราย พื้นที่ชันระดับนี้พ่นยายังไง ทุกคนดูความชันนี้ครับ ไม่ใช่ทางไปเที่ยวดอยที่ไหนนะ แต่เป็นทางขึ้นไปสวนทุเรียนของลูกค้าเราครับ ส่วนภาคเหนือความท้าทายมันอยู่ตรงนี้แหละครับ การดูแลจัดการโดยเฉพาะการพ่นยา บอกเลยว่างานหิน วันนี้แวะมาเที่ยวสวนพี่ตั้มครับ อยากรู้จริง ๆ ว่าบนพื้นที่ชันระดับนี้พี่ตั้มมีเทคนิคพ่นยายังไง ให้ทั่วถึงและประหยัดแรง
อ๋อโดรนมันก็ได้ข้างบนอะแต่ว่าถ้าอย่างเราอยากเก็บงานหรือว่าเราเจอแบบศัตรูพืชแบบจำเพาะเงี้ย อย่างเช่นแบบเพลี้ยหอยเออ
อืม อืม
ที่มันอยู่ใต้ใบบางทีมันต้องมุดไง
อืม
มุดแล้วอย่างเงี้ยมันมันมุดง่ายใช่ไหมล่ะมันก็แบบแทงขึ้นไปอย่างเงี้ย
อืม
ยิ่งได้หัวเมื่อกี้ ที่มันมันแหงนขึ้นอย่างนี้ได้
อ่ะหัวสามร้อยองศา
เราก็ไม่ต้องเข้ามุดตัวเองด้วยตัวเองไงเราก็อย่างนี้เอา
อืม
ง่ายกว่า
อืม
แทนที่เราจะมาแบบ ใช้โดรนจริงๆใช้โดรนมันก็ได้ข้างบนเนาะ
อืม
บางทีก็ต้องใช้คนตามอีกพอคนตามบางทีลูกน้องทำงานบางที เขาก็ไม่ได้คือไม่ใช่ของเขาเนาะต้องบอกงี้ไม่ใช่ของเขาเขาก็คงไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เขาแค่จบจบหน้างานวันนั้นไปแต่พอเราไปเห็นแล้วการระบาดของพวกเพลี้ยหอยนี่มันยังมีอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องแบบลงเอง ดูเองดีกว่าจะได้เห็นว่าตรงไหนมันมันเหมาะแก่การ
อืม ทำเองดีสุด
มุด เราก็เอานี้แหละมุด
อืม
บางทีมันต้องแบบ เลื้อยเข้าไป
Enchanté.